Now we good now. Don't say too much fuck on my video, <laughs> please. Too much fuck in my video now. โอ้ย ทุกคนอันนี้คือดูถนนดิ ดูดูดู Careful, careful, careful. ชีจะล่าอยู่แล้วจ้ะทุกคนนะ ขอบอกเพราะว่า ฮัลโหลคาสเปกี้วันนี้เราจะขับรถจากคาสเปกี้กลับเข้าไปที่ทบิลิซี่แล้วนะคะ ก็คือเราอยู่ที่นี่2 คืนแล้วทินชอบที่นี่มาก ทุกคนมันธรรมชาติดีอะแล้วมันก็เหมือนได้แบบพักผ่อนจริงๆมีที่ชิลๆเยอะแต่ที่นี่ก็คือปิดค่อนข้างเร็วนะคะ ก็คือเหมือนคนแบบก็เหมือนเขาเรียกว่าเมืองต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ได้มีแบบ nightlife อะไรขนาดนั้น แต่วันนี้เราไปพร้อมกับคันนี้เหมือนเดิมมาริสาเป็นคนขับ ทบิลิซี่เจอกันนะจ๊ะ
อ่ะเจ็บ
Bye bye คาสเปเก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเหี้ยนะคะ
น้องแกะน้องแกะ
Sleeping on the road.
ดูดูดู
Oh yeah, sorry. ประเทศ wrong.
ห้าม พูด
They just taking a nap.
เท่ปะอันนี้เหมือนเป็นนี่เขาเลยทั้งขี้ทั้งอะไรไม่รู้ตรงนี้ <laughs> This is my area, bitches. <laughs> You go your way, this is <laughs> not your.
จบจบไหม
Tbilisi is still there waiting for you.
Yeah, but I don't want to wear too often.
อดถ่ายไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันสวย คือถนนก็โอเคอยู่นะ ขับง่ายเนาะ แต่ว่าเราอย่าขับเร็วขับไปเรื่อยๆ ระวังน้องวัว ระวังถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็คนขับรถก็บางทีก็ทางโค้งเขาก็จะแซง
อะไร
ต้องระวัง
อืม
อันนี้เราจะแวะไม่เยอะนะคะ แต่ได้แวะตรงนี้มาริสาไม่กล้า
ต้องเอาตูดมาไว้ฝั่งนี้
ขับรถมาทางนี้
แล้วก็เอาตามาไว้ฝั่งนี้
เราจะมาถ่ายรูปแบบเท่ๆกันรถอะไรอย่างเงี้ยทุกคนให้มันเหมือนแบบ Roadtrip อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ หมุนให้มันตรง
อยู่เอากุญแจออก
position.
กุญแจ
Yeah, next on the seat. เนี่ยทุกคนเจออีกแล้ว คือแบบเหมือนเขาไม่ได้ดู เหมือนมันไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านอ่ะ เหมือนมันใช้ถนนเป็นบ้านเลยอ่ะ พวกเนี้ยเหมือนป่ะน้องวัว คือถนนไม่ดีขาดบ่อยนะทุกคนต้องระวังมันขาดไปครึ่งหนึ่งเลยอะต้องแบบว่าไอ้นี่เอา เนี่ย ต้องมีคนโบกแล้วก็ให้ไปทีละฝั่งนะคะ ขับขี่อย่างปลอดภัยต้องระวังด้วยจ้ะ เข้าอุโมงค์อีกแล้วจ้ะ โอ้ แวะกินกาแฟนะคะ ไม่ค่อยมีร้านแบบบ้านเราก็เลยต้องมากดเอาในปั๊มน้ำมัน Coffee on the go เออแต่นี่มีครีมมงครีมมากตั้งแต่มายังไม่ค่อยได้กินกาแฟดีๆเลย ว้าว จะเข้าเมืองทบิลิซี่แล้วนะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงจากคาสเบกี้มาเท่าเดิมแต่ว่าขามาก็คือเร็วกว่าขาไปเพราะว่าไม่ค่อยได้แวะเยอะ
หมวกอ่ะ Wait, I want to wear my fucking หมวก
โอ้ careful.
Okay, for one night, how far will you go?
มา Roadtrip ของแท้ Roadtrip 3 ชั่วโมง
เบา
ทบิลิซี่จะถึงโรงแรมแล้วนะจ๊ะ
Oh no,
คนเรายังหาไม่ เจอเลยนะวนไปวนมาดูทางขึ้นสิเขาถึงได้บอกอย่าขับรถในทบิลิซี่นะคะ
I'm here like yeah.
เพราะทางมันดูดิ
Oh my god, I can't breathe.
ทางเล็กแล้วน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่หรอ It's all inclusive
Yeah.
in the fucking insurance.
Don't drive in Tbilisi.
You busy? Have a bee?
ค่อยๆค่อยๆ and then อยู่ไปทางนู้น แล้วก็ อยู่ถอยตูดมาทางนี้
No, but เนี่ยไอ้ขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย
Oh God.
Yeah, my god, too fuck. <laughs>
Do you want me get down and look?
I think that's. Oh, okay, I'm good.
You หันหัว
Fuck this shit.
you หันหัว Yeah.
Ooh. อะไร
Okay. And then yes.
Okay, I'm good.
ดูถนนดีทุกคนน่ากลัวมากเลย
<laughs>
You okay? You okay?
This bitch is on fire.
Yeah,
Okay. Yeah, we're good.
back, back,
We're good. We're good. We're good.
backward, backward.
Okay, let me go up again because I need to ถอย
Yeah, แบบ อย่าอยู่ไปตรงนู้นเลย
โยกตัว
อยู่ไปตรงนู้นแล้วก็อยู่ค่อยๆถอยมา ขับรถไม่แข็งอย่านี่นะจ๊ะ อันตราย Yes.
<sighs> Fuck yeah.
We good now, we good now.
Yeah.
Don't say too much fuck on my video, <laughs> please. Too much fuck in my video now.
<laughs>
โอ้ย ทุกคนอันนี้คือดูถนนดิ ดูดูดู Careful, careful, careful. ฉี่จะล่าอยู่แล้วจ้ะทุกคนนะ ขอบอก เพราะว่าไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ดูดิอ่ะดูทางบ้านเขาสิ ดูดูดู
เลี้ยวขวา
ดู
ช่วยกูได้ไหมเนี่ย
แล้วทางแม่งก็แคบ
Make a U-turn.
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่ารถทำไมมันบุบเบิบขนาดนี้ ทางมันเป็นอย่างนี้ไง ดู ดูเอาเข้าไป
<laughs> Gomez Street.
ถึงไหม
You have arrived?
Left or right? Art Cafe Home, what is that?
Do we have to turn? Or we park here and then I know. เจอแล้วนะคะที่นี่ไม่มีลิฟต์ด้วยจ้ะแม่
Is it one step, right?
มีนี่ด้วย grapes องุ่น Yeah. นี่นะคะแม่งก็จะหาเจอ อยู่ในหลืบตรงนี้ ชั้นสองไม่มีลิฟต์จ้ะ แล้วกระเป๋าใบใหญ่ฉันจะรอดไหม ทุกคน ตายตายตาย <laughs> มาริสาไปเอา กระเป๋า <laughs> This is why you have to do gym every day. โอ้ย อุ๊ยองุ่นเขาเยอะมาก อันนี้คือ ของแท้นะทุกคน ไม่ใช่ของปลอมนะจ๊ะองุ่น ดูดิ ว้าว ห้องตรงนี้นะคะ เหนื่อยชิบเป้งเลย เป๋าใบใหญ่ ผู้หญิงแกร่ง ห้องคืนละ2,000 กว่าบาทนะทุกคน ห้องน้ำ ก็เป็นเตียงแบบนี้แหละ แต่รวมอาหารเช้านะ แต่ชอบองุ่นตะกี้มากเลย เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายอีกรอบ ตรงนี้นะคะ ถึงแล้ว ที่พักของเราคืนนี้ อันนี้จะเป็น ที่กินข้าว ลองเข้าไปดูสิ กินข้าวอยู่ชั้น3 ว้าว
She's already with the
Yeah.
This is so good.
Nice.
This is so good.
What is that?
No, you
Oh.
It's
Oh, how many? Welcome drink. Oh. Hi. Hi. แมวน้อย อุ๊ย นี่ไงที่กินอาหารเช้านะคะ อยู่ตรงนี้ Oh my god. ว้าว วิวสวยมากเห็นหมดเลย เออ คุ้มละ ตอนนี้คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ที่เราแบกกระเป๋ามาสูงขนาดนี้ ว้าว เดี๋ยวเรา ไปพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวทีนจะพาไป ข้างนอกวันนี้ดูไปดูนะว่าพาไปไหน กิ๊กริว เขามีก๊อกไวน์ด้วยอะเห็นปะ อันใหญ่ทีนต้องซื้ออย่างนี้มากว่าทีนก็ทำนะทีนก็เก็บ ไวน์ที่กินอะไรอย่างเงี้ย แต่ของทีนมันอันเล็กเดี๋ยวต้องซื้อแบบนี้เอ้ยสวย